วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำบัวลอยชาเขียวนมสดไส้ถั่วแดง ทำง่ายใช้ของแค่3อย่าง มาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะ เริ่มจากนำถั่วแดงกวนมาปั้นเป็นก้อนๆ ก้อนละ10กรัมก่อนค่ะ ปั้นเสร็จเตรียมเอาไว้ จากนั้นเทนมสดชาเขียวใส่ลงในแก้ว แล้วนำไปอุ่นในไมโครเวฟ1นาทีให้นมอุ่นค่ะ ใครไม่มีไมโครเวฟสามารถตั้งไฟอ่อนบนเตาแทนได้นะคะ เสร็จแล้วเทแป้งข้าวเหนียวใส่ชามผสมตามด้วยนมชาเขียวอุ่นๆ คนให้แป้งกับของเหลวจับเป็นก้อน เมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันเราก็จะใช้มือนวดแทนนะคะ แล้วเราก็ใช้มือนวดจนเนียนแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นตักแป้งก้อนละ20กรัมนำมาคลึงกลมแล้วกดให้แบนลงนะคะ เสร็จแล้ววางไส้ถั่วแดงลงไปแล้วหุ้มแป้งให้มิดเลยจ้า เสร็จแล้วก็คลึงให้เป็นก้อนกลมอีกครั้งนะคะ เมื่อปั้นเสร็จจากนั้นก็ทำซ้ำจนครบค่ะ เมื่อปั้นเสร็จเราก็ตั้งหม้อใส่น้ำเปิดไฟต้มให้เดือดเลยค่ะ พอน้ำเดือดก็ใส่บัวลอยลงไปต้มได้เลย ค่อยๆหย่อนบัวลอยลงไปต้มแบบนี้เลยนะคะ เราจะใช้เวลาในการต้มบัวลอยประมาณ3นาทีหรือจนแป้งสุก จากนั้นตักบัวลอยสะเด็ดน้ำแล้วพักในน้ำเย็นค่ะ มาเริ่มกินกันเลย ตักบัวลอยชาเขียวใส่ถ้วยนะคะ เมื่อตักเสร็จก็ราดนมสดชาเขียวลงไปค่ะ เสร็จแล้วจ้า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กัดไปจะเจอไส้ถั่วแดงแบบนี้เลย เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ